ประเทศไทยถือเป็นประเทศที่ประสบปัญหาด้านการศึกษาเป็นอย่างมาก ณ ปัจจุบันก็ยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาการศึกษาได้ ซึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นแทบจะกลายเป็นปัญหาคาราคาซัง ปัญหาเหล่านี้จะส่งผลกระทบต่อเหล่าเด็กไทยที่เข้ามาเรียนในระบบการศึกษาของไทย ลักษณะและความสำคัญ พิจารณาจากความสัมพันธ์ได้สองระดับ คือ ปัญหาระดับปัจเจกบุคคล และปัญหาระดับสถาบัน ปัญหาระดับปัจเจกบุคคล การศึกษากระแสหลักผ่านระบบการศึกษาของประเทศไทยไม่มีประสิทธิภาพเนื่องจากการสร้างองค์ความรู้จะเน้นหลักวิชาการทฤษฎีมากจนเกินไป ระดับที่สอง ปัญหาระดับสถาบัน กระทรวงศึกษาธิการที่มีการทำงานล้าหลังด้านการออกแบบการศึกษาเพราะอาจมีสาเหตุมาจากค่านิยมทางการเมืองที่เน้นการรวมศูนย์อำนาจไว้ที่ส่วนกลางในการตัดสินใจในเรื่องต่างๆ
การก่อตัวนโยบายสาธารณะ ปัญหาเหล่านี้คือปัญหาคาราคาซังที่ส่งผลต่อประเทศชาติมาอย่างยาวนาน แต่ก็ยังไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงหรือเกิดการพัฒนาในด้านที่ดีขึ้นแต่อย่างใด หนำซ้ำผู้ที่ได้รับผลกระทบโดยตรงกลับเป็นเยาวชนไทยที่ต้องเข้าสู่ระบบการศึกษาที่ยังเป็นปัญหาอยู่ทุกๆปี และปลายทางของพวกเขาก็คือความล้มเหลวอย่างที่ไม่น่าเกิดขึ้นในประเทศที่ขึ้นชื่อว่าประเทศกำลังพัฒนา ทั้งๆที่จริงแล้วนั้นเยาวชนและพ่อแม่หรือผู้ปกครองต่างๆ ต่างก็คาดหวังกับการศึกษา หรือเครื่องมือในการพัฒนาชีวิตของเด็กและเยาวชน ท้ายที่สุดแล้วก็ต้องกลับมาดูว่าเมื่อเราเห็นปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างนี้แล้ว เราจะเลือกส่งบุตรหลานเข้าเรียนในระบบการศึกษาไทยหรือไม่ หรือจะเลือกจัดการเรียนการสอน หรือจัดการศึกษาด้วยตนเอง การกำหนดนโยบายสาธารณะ หรือ Policy Formulation การแก้ไขปัญหาคุณภาพชีวิตที่มีผลกระทบมาจากการศึกษา เพื่อแก้ไขปัญหาการขาดความรู้ความเข้าใจ ในเรื่องที่มีความจำเป็นในการใช้ชีวิตในปัจจุบัน โดยนโยบายจะจัดทำผ่านการวางแผน การจัดโปรแกรม การจัดโครงการ การจัดกิจกรรม ร่วมกับ ร่วมกับทุกภาคส่วนในจังหวัดทั้งสถาบันหลักและสถาบันรอง เพื่อมุ่งเน้นการส่งเสริมการศึกษากระแสรองให้กับประชาชนทุกช่วงอายุวัย เกี่ยวกับองค์ความรู้ที่จำเป็นในปัจจุบัน เช่น ทักษะทางด้านภาษา ทักษะการใช้เทคโนโลยี ทักษะการเรียนรู้ คนจิตวิทยา และการเรียนรู้เข้าใจผู้อื่น เป็นต้น การส่งเสริมการศึกษากระแสรองนี้จะเน้นหลัก ที่ไม่เป็นทางการให้ความสำคัญกับอิสระในทางเลือก การศึกษาความเข้าใจหรือความต้องการของประชาชนที่สนใจที่สำคัญก็คือ นโยบายสาธารณะด้านการส่งเสริมด้านการศึกษากระแสรองของจังหวัดสุราษฎร์นั้นต้องฟรี และตรงต่อประชาชนทุกคนภายใต้คอนเซ็ปต์สุราษฎร์ธานีต้องดีกว่านี้
การตัดสินนโยบาย Policy Decision การตัดสินใจเรื่องนโยบายส่งเสริมการศึกษากระแสรอง จังหวัดสุราษฎร์ธานีเพื่อแก้ไขปัญหาด้านการศึกษากระแสหลัก โดยการตัดสินใจเรื่องนโยบายในรูปแบบของภาคประชาสังคม กลุ่มผลประโยชน์ หรือประชาชนในจังหวัดสุราษฎร์ธานี นำนโยบายไปปฏิบัติ Policy Implementation นโยบายส่งเสริมการศึกษากระแสรองจังหวัดสุราษฎร์ธานี มีลักษณะการนำนโยบายไปปฏิบัติ รูปแบบทฤษฎีล่างขึ้นบน ที่มุ่งเน้นการเปิดโอกาสให้ระดับล่างมีส่วนในการตัดสินใจในด้านต่างๆของนโยบาย อย่างมีส่วนร่วมกับทุกภาคส่วน เปิดโอกาสให้ระดับล่างได้ใช้ดุลยพินิจในการนำนโยบายไปปฏิบัติ โดยมีส่วนกลางเป็นผู้สนับสนุนและจัดหาทรัพยากร ให้และมุ่งเน้นการเปิดโอกาสให้ผู้ปฏิบัติได้ใช้ประสบการณ์จากความชำนาญ ในวิชาชีพของตนให้มากที่สุด เพื่อการดำเนินนโยบายไปปฏิบัติด้านการส่งเสริมการศึกษา กระแสรอง ในการแก้ไขปัญหาการศึกษากระแสหลักในจังหวัดสุราษฎร์ธานี เกิดประสิทธิภาพสูงสุด การประเมินผลนโยบาย Policy Evaluation 1. เกณฑ์ประสิทธิผลเพื่อแก้ไขปัญหาคุณภาพชีวิตที่มีผลมาจากระบบการศึกษา 2. เกณฑ์ประสิทธิภาพในการจัดทำนโยบาย หรือกรอบรูปนโยบายนั้น มีการใช้ทรัพยากรที่มีความคุ้มค่าที่สุดทั้ง 4M คน เงิน วัตถุดิบ การจัดการ เกณฑ์ความพอเพียง ประชาชนในกลุ่มที่ได้รับผลกระทบด้านลบ จากปัญหาด้านการศึกษา ได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือเพียงพอต่อความต้องการ เกณฑ์ความเป็นธรรม ประชาชนในกลุ่มได้รับผลกระทบด้านลบจากปัญหาด้านการศึกษา ได้การช่วยเหลือที่มีความเป็นธรรมต่อทุกคน เกณฑ์ความเสมอภาค ประชาชนในกลุ่มได้รับผลกระทบด้านลบจากปัญหาด้านการศึกษา ได้การช่วยเหลือที่เท่าเทียมต่อทุกคน พอใจ ประชาชนที่ได้รับผลจากการดำเนินนโยบายเกิดความพึงพอใจในตัวของนโยบาย เนื่องจากมีความแปลกใหม่และเกิดการนำความรู้ไปใช้ได้จริง เกณฑ์ความเหมาะสม นโยบายแผนงานโครงการที่กำหนดขึ้น เมื่อเปรียบเทียบกับองค์ประกอบอื่นๆของนโยบายแล้ว มีความเหมาะสมหรือไม่ ทั้งคน เงิน วัสดุอุปกรณ์ เทคนิค กฎหมาย ความต้องการ
จากการนำนโยบายไปปฏิบัติ เล็งเห็นได้ว่า นโยบายส่งเสริมการศึกษากระแสรองจังหวัดสุราษฎร์ธานี ถือได้ว่าเป็นนโยบายที่มีประสิทธิภาพและประสิทธิผล เพราะสามารถที่จะช่วยแก้ไขปัญหาหรือบรรเทาปัญหาของการศึกษาของไทยในกระแสหลักได้ โดยวัดผลจากประชาชนที่เข้าร่วมกิจกรรมของนโยบาย และสามารถสร้างงานสร้างอาชีพทำให้คุณภาพของชีวิตตนดีขึ้น